สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พลอยวาไรตี้นะคะ พามาชมดอกส้มนะคะ ตอนนี้ส้มก็กำลังเริ่ม ผลิดอกนะคะ เพื่อเริ่มต้นสู่ฤดูกาลใหม่นะคะ นี่ ตอนนี้ก็มีผึ้งมาดอมดมแล้วนะคะ นี่มาผสมเกสรแล้วนะ ดอกส้มนะคะ ตอนนี้หอมฉุยเลยนะคะ เนี่ยหอมมาก ลักษณะของดอกส้มนะคะ ก็จะเป็นดอกสีขาว มีห้ากลีบนะคะ นี่ มีทั้งหมดห้ากลีบ มองอีกทีเราจะรู้สึกว่าเขาจะเหมือนดอกแก้วนะคะ ทุกคน คล้ายๆดอกแก้วเลยนะ เห็นไหมคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นของเขาก็จะหอมคล้ายๆกับ กลิ่นมะนาว กลิ่นซ่าๆประมาณนี้นะคะ เราเคยพามาดูลูกกันแล้วนะคะ วันนี้พามาดูดอกนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็กำลังออกดอกเต็มเลย เป็นช่วงเวลาที่ผึ้งมีความสุขมากเลยนะคะ ได้มาดูดเกสร ดอกสีขาวแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นดอกไม้ที่เป็นไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะทุกคน เราเข้าไป ดูไม้มงคลนะคะ จริงๆเขาไม่ได้มีว่าเป็นต้นส้มหรอก แต่เรามา ตีความว่า ต้นส้มดอกสีขาว เพราะฉะนั้น คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ <laughs> คนที่เกิดวันจันทร์ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลของคนที่เกิดวันจันทร์ได้นะคะ เพราะว่าดอกส้มของเรา มีสีขาวเห็นไหมคะ สีเหมือน ลักษณะดอกเหมือนดอกแก้วเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เหมือนดอกแก้วเลยเนี่ย มีทั้งหมดห้ากลีบนะคะ สีขาวแบบนี้ ห้ากลีบ สีขาว แล้วก็มีเกสรอยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวสัก อีกไม่นานเขาก็จะเป็นผลส้มนะคะ ส้มก็ถือว่าเป็นผลไม้เศรษฐกิจนะคะ ผลไม้เศรษฐกิจของที่นี่เลยทีเดียว สวนส้มสวนเลมอนเยอะมาก ตอนนี้เสียงผึ้งหึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะ เดี๋ยวให้มุมดูมุมกว้างของต้นนี้นะ กำลังดกเลยนะคะนี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เอาดอกส้มมาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ